สวัสดีครับ ผมเจ BIG AUTO ครับ รีวิวรถยนต์มือ สอง วันนี้ครับ เราอยู่กับยักษ์ใหญ่คันนี้ครับ Mazda CX-8 ครับ รถคันนี้นี่เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ สภาพคือยังใหม่อยู่เลยนะฮะ แล้วก็รุ่นย่อยของเขาเองนี่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น สองจุดสอง XDL ฮะ นั่นก็คือเป็นรุ่นเครื่องดีเซลนั่นเองนะครับ ซึ่งรถ SUV เครื่องดีเซลในตลาดมือสองอ่ะหายากมากครับท่านผู้ชม แต่ณตอนนี้ครับ Big Auto มีรถคันนี้พร้อมจำหน่ายแล้ว ส่วนราคาจำหน่ายนั้นไม่แพงเลยนะฮะ ราคาจำหน่ายที่ Big Auto ตั้งไว้เนี่ย Big Auto ตั้งราคาไว้ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ฟังราคาดูแล้วอาจจะอืมมันก็จะเกือบล้านแล้วนะ แต่ท่านผู้ชมครับ รถคันนี้ฮะเขาเปิดตัวมาที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอะเกือบล้านเก้าราคาเปิดตัว ถ้าลองเอาราคาของ Big Auto นะครับไปเทียบกับราคาเปิดตัว ถือว่าราคาส่วนต่างนี่ล้านสี่หมื่นนะฮะ คือเยอะมากอะใครที่หารถ SUV เจ็ด ที่นั่งนะครับ แล้วเป็นเครื่องดีเซล แล้วก็มีระบบเยอะๆนะฮะโอ้คันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ แต่ทั้งนี้ครับ นี่เป็นรถมือ สอง ใช่ไหมครับ เรามาดูเรื่องสภาพโดยรวมก่อนแล้วกันเนาะ เรื่องสภาพโดยรวมนะฮะท่านผู้ชมทางด้านหน้านะ รถคันนี้ครับผมลืมบอกไปวิ่งมา เก้าหมื่นสองพัน นะ ตอนผมดูประวัติผมตกใจเหมือนกันนะ เฮ้ย เก้าหมื่นสองพัน จริงเหรอ เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ มันเหมือนรถที่ไม่ได้วิ่งมา เก้าหมื่นสองพัน อ่ะ เหมือนวิ่งมาสัก สี่หมื่น ห้าหมื่น อ่ะ เจ้าของเก่าเขาดูแลมาแบบดีมากอะเนี่ย สภาพคือแบบไม่เก่าเลยนะฮะ รถปี สองพันยี่สิบ ไม่ เก้าหมื่นสองพัน แต่สภาพแบบเหมือนวิ่งมานิดเดียวอ่ะ เออ มันประมาณนั้นเลย สภาพสีตัวทงตัวถังอะไรพวกนี้ครับสมบูรณ์มากเลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยชนเลยนะฮะ ทุกอย่างคือแบบเนี้ยบทุกระเบียบเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้หายห่วงได้เลยเนี่ย โอเคเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องฟังก์ชันกับระบบต่างๆเองก็ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะฮะ ท่านผู้ชมลองสังเกตโลโก้ Mazda ตรงนี้ฮะ เขามีเรดาร์ฝังอยู่ในนี้นะฮะ เอาไว้ใช้งานกับพวกระบบเบรกอัตโนมัติของตัวรถนั่นเองนะฮะ คือเอาแค่นี้ก็คุ้มแล้วอะกับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน อะ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ ระบบไฟหน้าเองเนี่ย เห็นว่าเป็นไฟ แอล อี ดี ปกติ แต่มันลึกกว่านั้นฮะ ตัวไฟหน้าของเขาเองเนี่ยฮะ สามารถหักองศาตามการเลี้ยวของพวงมาลัยได้ด้วยนะ คือเจ๋งสุดๆเลยนะระบบเนี้ย ส่วนระบบความปลอดภัยเองนี่ให้มาจัดเต็มเหมือนกันฮะ นี่เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุดครับ และยังไม่พอฮะ มีกล้องมองหน้าให้อีกอ่ะ โอ้โห คือจัดมันหนักจริงๆครับ ระบบเบรกอัตโนมัติก็มีให้ เซ็นเซอร์เตือนกะระยะด้านหน้าก็มีให้ และยังมีภาพจากกล้องมองหน้าให้ดูอีกอ่ะ โอ้โห เอาแค่นี้ก่อนนะ เอาแค่ด้านหน้านะฮะ กับราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ คือ คุ้มแล้ว เอาแค่นี้คือคุ้มแล้วนะฮะ แล้วก็สภาพโดยรวมอย่างที่บอกไป มันไม่เหมือนรถที่วิ่งมา เก้าหมื่นสองพัน อ่ะ ถือว่าโอเคมากเลยอ่ะ ในส่วนของด้านหน้านะ คราวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงดีกว่านะฮะ เดี๋ยวมาเช็คตามจุดแล้วก็มาดูสเปคเครื่องคร่าวๆกันนะฮะว่า สองจุดสอง XDL เนี่ยทำไมคนก็ถึงนิยมนำไปใช้งานกันเยอะฮะ ก็สำหรับส่วนของห้องเครื่องนะฮะ เปิดมาเมื่อกี้ผมรู้สึกแบบ เฮ้ย ห้องเครื่องการจัดวางอะไรพวกนี้ฮะ มาด้าเขาทำมาดีอ่ะ ถ้าไปเทียบกับรถยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่นเนี่ยฮะการวางห้องเครื่องการวาง layout ต่างๆในเนี้ยมันอาจจะดูแบบรกๆสเปะสปะไปบ้างนะแต่คุณดู Mazda ฮะ เขาวาง layout ต่างๆ วางเครื่องมาแบบเออมันดูเรียบร้อยดูสะอาดตาดูแน่นน่ะ เฮ้ยเอาแค่นี้ก่อน <laughs> โอเคเลยนะ แล้วก็คราวนี้ฮะไหนๆก็เป็นรถมือสองนะมาเช็คตามจุดกันเหมือนเดิมครับก็เนี่ยฮะ ฝากระโปรงนี่ เหมือนเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีถอดแน่นอนครับเพราะว่าสีแต้มจากโรงงานอะไรพวกนี้กับหัวน็อตเนี่ยของทางโรงงาน Mazda อยู่เหมือนเดิมครับ ฟันธงเลยนะฮะไม่มีการถอดเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะส่วนจุดยึดคานเหมือนเดิมครับผมก็ดูเนี่ยทุกคันเนี่ยเหมือนเดิมเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมจากโรงงานนะฮะเพลทบอกสัญลักษณ์อะไรต่างๆก็มีติดครบมาหมดนะครับ สภาพใช้ได้เลยนะห้องเครื่องเนี่ยโอเคเลยนะฮะโดยรวมคือดูกันง่ายๆเลยนะแบบนี้รถคันนี้ฮะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับแล้วเราสามารถยืนยันเพิ่มเติมมากกว่านั้นได้อีกนะครับเพราะว่า Big Auto ครับมีเอกสารประวัติตัวรถให้ท่านดูก่อนตัดสินใจซื้อด้วยนะฮะก็เออเราดูด้วยตาแล้วทุกอย่างโอเคครับคราวนี้เรามีเอกสารยืนยันด้วยแค่นี้ก็บอกเลยนะครับว่าคุณสบายใจได้เลยนะกับการซื้อรถคันนี้ไปใช้งานนะฮะแต่คราวนี้ครับเราดูความเรียบร้อยไปหมดแล้วเรามาดูสเปคเครื่องเขาบ้างนะครับตัวเครื่องยนต์เองนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv D นะฮะหรือคือเครื่องดีเซลของทาง Mazda นั่นเองนะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเครื่องดีเซลของเขาคือหนึ่งครับ ขนาดเครื่องยนต์เป็นเครื่องเล็กครับขนาดแค่ สองจุดสอง ลิตรเองนะฮะข้อดีของเครื่องยนต์เล็กครับหนึ่งคุณต่อภาษีถูกนะฮะ แต่พอมาดูประสิทธิภาพของมันเนี่ยคือโอ้โหอลังการงานสร้างเหมือนกันนะเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง ลิตรก็จริงนะครับแต่ว่าให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าครับและแรงบิดนี่สูงถึงสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรอะคือแรงเหลือเฟือเอาง่ายๆเลยนะฮะตัวเครื่องยนต์นี่ครอบคลุมการใช้งานทุกรูปแบบจริงๆครับคุณจะใช้งานในเมืองก็ได้นะเพราะว่าเครื่องดีเซลเนี่ยไม่กินน้ำมันอยู่แล้ว หรือถ้าคุณจะไปต่างจังหวัดนะครับคุณก็โอ้ขับได้สบายอ่ะเพราะว่าแรงบิดเขาเยอะแรงม้าก็ดีคือแบบเออมันครอบคลุมการใช้งานจริงๆอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มเหมือนกันนะกับการจ่ายเงิน แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่คุณได้ออปชันที่แบบว่าเออประหยัดแล้วก็แรงด้วยอ่ะถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอันดับต้นๆของรถ เอส ยู วี มือสองเลยนะฮะก็โดยรวมนะฮะห้องเครื่องเองสเปคเองถือว่าทุกอย่าง perfect ครับดีเลยนะฮะสภาพโดยรวม perfect อยู่แล้วนะฮะตัวเครื่องยนต์ก็โอ้สเปคหรูหรามากอ่ะนะครับส่วนของเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับคราวนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของด้านข้างของตัวรถบ้างนะครับมาเช็คพวกหน้ายางพวกอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมกันต่อนะฮะว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของด้านข้างครับท่านผู้ชมก็ดูโดยรวมแล้วนะมันดู เรียบๆครับดูเรียบๆเลยคือตามคอนเซปต์ของทาง Mazda นะฮะเขาจะใช้คอนเซปต์เอ่อ less is more เรียบหรูแต่ดูแพงซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงฮะ เนี่ยมันไม่มีอะไรฉูดฉาดฮะไม่ได้ดูว่าจะเป็นสปอร์ตอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็สภาพโดยรวมเองนะฮะเจ้าของเก่าคือดูแลมาดีมากอ่ะ จุดสังเกตง่ายๆนะสำหรับรถมือสองนะครับแล้วยิ่งเป็นรถ เอส ยู วี แบบนี้ครับเนี่ย พวกซุ้มล้อตรงเนี้ย เออถ้ารถมือสองคันไหนนะฮะที่ผ่านการใช้งานมันหนักนะครับแล้วก็ไม่ดูแลมันเนี่ยเออเอาง่ายๆนะไปจอดตากแดดเจอน้ำเจอฝนแต่ไม่ทำความสะอาดไม่ดูแลเนี่ยไอ้ซุ้มล้อตรงนี้ฮะมันจะเป็นรอยด่างสีขาวครับแล้วมันขัดไม่ออก แต่สำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้ครับซุ้มล้อนะฮะ ทั้งสี่ด้านเลยนะไม่ใช่อันนี้อันเดียวนะนะครับทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเนี่ยไม่มีรอยด่างเลยครับคือสภาพเนียนกริบมากเลยอ่ะ อันนี้เราดูง่ายๆแค่นี้มันบ่งบอกเลยนะฮะว่าเฮ้ยเจ้าของเก่ารถคันนี้ เขาดูแลรถดีมากอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้งานนี่คือคุณสบายใจได้เลยนะฮะคุณจะได้รถที่ไม่มีคำว่าโทรมไม่มีคำว่าช้ำแน่นอนนะสำหรับรถ ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้ฮะแต่ยังไม่หมดเท่านั้นครับก็มาดูหน้ายางต่ออีกนิดนึงนะฮะ หน้ายางเองอันนี้ก็เป็นอ้อเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่ว่าหน้ายางเนี่ย เฮ้ยหน้ายางยังใหม่อยู่เลยนะ ผมดูแล้วนะขับได้ยาวๆเลยนะสักสองปีนะหรือ สองหมื่น กิโลแล้วค่อยเปลี่ยนเอออันนี้ก็โอเคอยู่นะไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเพิ่มนะครับส่วนดีไซน์ล้อเองก็โอ้สวยเลย อันนี้แม็กเดิมโรงงานนะครับขนาดล้อก็เป็นล้อสิบเก้านิ้วคือมันดูพอดีพอดีกับตัวรถเลยนะฮะตัวรถใหญ่แบบนี้อยู่แล้วถ้าไปใส่แม็กเล็กกว่านี้แน่นอนครับประหยัดน้ำมันแต่ความสวยมันจะหายไปนะฮะอ่าเขาใส่แม็กสิบเก้ามาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วถูกต้องแล้วนะฮะแล้วก็ระบบต่างๆเองของตัวรถนะครับแน่นอนครับตัวท็อปฮะ blind spot อะไรก็มีให้อยู่แล้วนะครับระบบ keyless ก็มีให้เหมือนกันนะฮะแล้วก็วัสดุเนื้องานที่ติดตั้งมาจากโรงงานทุกอย่าง ยังอยู่สภาพสวยเหมือนเดิม แต่โครเมียมนี่คือใสปิ๊งเลยฮะ แล้วก็ piano black ครับสังเกตดูนะเวลาผมรีวิวรถยนต์คันไหนก็ตามนะครับที่เขาใช้วัสดุ piano black อ่ะส่วนตัวผมจะชอบเพราะว่าหนึ่งมันสวยครับแต่ข้อเสียคือรอยจะเยอะครับมันจะเกิดรอยขนแมวง่ายแต่ถ้าผู้ชมลองดูคันนี้ฮะ ไม่เก้าหมื่นสองจริงไหมเนี่ยมันไม่มีรอยขนแมวอ่ะปกติรถผ่านการใช้งานอ่ะอย่างน้อยฮะ มันต้องมีให้ผมเห็นบ้างอ่ะไอ้พวกรอยขนแมวรอยเล็บรอยอะไรพวกนี้ แต่ที่ไม่มีอ่ะเฮ้ยเจ้าของเก่าคือแบบดูแลมาดีมากเลยเนี่ยแสดงว่าเขารู้ขั้นตอนหมดเลยนะครับว่าการดูแลผิว piano black พวกนี้จะต้องใช้ผ้าอะไรแบบไหนคือเออเขาเลือกมาใช้งานให้มันถูกกับตัวรถอ่ะถือว่าตรงนี้ก็เหมือนใหม่อ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะฮะส่วนอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมเองอันนี้เจ้าของก็ไม่ได้ติดอะไรมาเยอะนะฮะยกเว้นฟิล์ม นะครับอันนี้ฟิล์มก็เจ้าของเดิมติดมาถ้าสเปคก็จะเป็นลามิน่านะเท่าที่ผมดูนะฮะก็สเปคตามมาตรฐานเลยนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะติดมาเบอร์สักเบอร์หกสิบนะฮะแล้วก็ดูรถสีดำและฟิล์มดำอย่างนี้ สวย <laughs> มันดูสวย สวยน่าใช้มากเลยนะฮะก็ส่วนของด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับทุกอย่างถือว่าอยู่ในระดับที่โอโอเคดีเยี่ยมเลยนะฮะไม่เหมือนกับรถวิ่งมา เก้าหมื่นสองพัน อ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันนะ อ่ะคราวนี้ครับเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะฮะก็ในส่วนของด้านท้ายครับท่านผู้ชมเนี่ยการจัดวาง layout ต่างๆของดีไซน์ด้านหลังคือมันแพงมากอ่ะ แล้วก็วัสดุที่เขาใช้เนี่ยผมจับดูแล้วเนี่ย แข็งแรงนะฮะงานประกอบแน่นมากเลยนะฮะไฟเบรกดวงที่สามก็โอ้โหทำมายาวสวยเลยนะไฟท้ายเองเนี่ยเป็น แอล อี ดี ฮะแล้ว layout แบบกินเลย นะดีไซน์สวย นะคิ้วโครเมียมเองก็มันวางมามัน match กันนะเรื่องความสะอาดความเรียบร้อยนะฮะความสมบูรณ์ของตัวสีแล้วก็ตัวถังเองเนี่ยอยู่ในระดับที่ แทบไม่ต่างจากรถใหม่อะนะฮะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย มันใหม่อ่ะอืมมันใหม่มากอ่ะเนี่ยครับปกติอย่างที่บอกไปวัสดุพวกนี้ที่เป็นดำด้านเนี่ย ใช้งานไปนานๆนะฮะแล้วไม่ดูแลรักษา มันจะเป็นรอยด่างสีขาวแต่อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ย ดูใหม่เลยนะฮะส่วนระบบความปลอดภัยแล้วก็ฟังก์ชันของตัวรถเองนะครับ Mazda ให้มาเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่านี่ เซ็นเซอร์ก็มีให้สี่จุดนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับคือฟังก์ชันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะแล้วก็ระบบอำนวยความสะดวกเองไฟฟ้าหรือเปล่าผมเดี๋ยวเช็คดูก่อน อ่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนี่ มาจัดเต็มจริงๆเลยนะฮะ แล้วก็สภาพเนื้องานด้านในทุกอย่างโอเคหมดเลยครับเนี่ย พวกน็อตจุดเชื่อม สีแต้มโรงงานอะไรพวกนี้ยังอยู่หมดเลยรอยตรงรอยแต้มจากโรงงานโอเคเลยนะใช้ได้เลยนะฮะ เออถ้าเอาไปใช้ก็ สบายใจได้อะคันนี้ผมบอกเลยนะฮะคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วจะต้องไปพังไปเปลี่ยนไปนู่นไปนี่ไหมไม่ต้องนะเพราะว่าสภาพทุกอย่างคือดีอะเออเหมือนใหม่อะนะฮะแล้วก็อ่ะพื้นที่การเก็บสัมภาระทำไมมันน้อยจัง อ๋อเป็นรถเจ็ดที่นั่งผมลืมผมลืมนะฮะแล้วก็พับได้ไหมเอ่ยอ๋อพับได้ด้วยนี่นะฮะถ้านะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะฮะแต่ว่าที่นั่งตอนหลังเนี่ยถ้าเราไม่ใช้งานนะ วางเรียบอย่างนี้ได้นะครับท่านผู้ชมเออแล้วก็วางของเพิ่มเติมได้ด้วย ก็ออกแบบมาดีนะฮะเดี๋ยวผมเช็คยางอะไหล่หน่อยซิมีไหม อ่านี่ฮะยางอะไหล่แล้วก็เป็นโอ้ Bridgestone ด้วยโอเคเลยนะฮะเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ไว้ใช้ยามฉุกเฉินอะไรพวกนี้ก็มีครบหมดเลยนะครับ น่าสนใจดีนะฮะแต่ผมลองเช็คระบบ safety ไว้ก่อนเพราะว่า Mazda เขาขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้นะ มันจะหนักไหมเฮ้ย ฝาท้ายปกติอะฝาท้ายไอ้พวกนี้ฮะระบบ safety ของฝาท้ายยี่ห้ออื่นเขามีอยู่แล้วฮะแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นเนี่ยเวลาฝาท้ายกดลงมาเนี่ยเขากดมาแรงฮะแต่ Mazda เมื่อกี้ กดมานิดเดียวแล้วเขาก็เด้งขึ้นเลยอะ เอออันนี้ work นะฮะปลอดภัยดีเอาแต่ผมทำให้ดูอีกทีแล้วกันนะ เนี่ยฮะระบบ safety คือแบบ เนี่ย เออมันลงไม่เยอะมันกดไม่เยอะฮะก็คือถ้าคุณมีลูกหลานนะครับมาซนแถวๆนี้แล้วคุณปิดฝาท้ายโดยที่แบบไม่ได้สังเกตว่ามีเด็กอยู่ตรงเนี้ยคุณไม่ต้องกังวลเลยนะว่าประตูมันจะหนีบแรงอะฮะคือเนี่ยแรงแรงหนีบประตูคือเบามากอะเฮ้ยอันนี้โอเคอะใช้ได้เลย นะอันนี้ผมชอบนะ ก็ในส่วนของด้านหลังนะครับดีไซน์เองสเปคเอง คือทุกอย่างมันโอเคเลยนะฮะสุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด แต่ทั้งนี้ครับขึ้นชื่อว่าเป็นรถ เอส ยู วี ระบบภายนอกส่วนหนึ่งและคราวนี้ด้านใน ฟังก์ชันเยอะครับฟังก์ชันคือเขามาจัดหนักจริงๆนะฮะวัสดุก็โอ้ยเหลือเฟือจริงๆนะสำหรับ Mazda เนี่ยถ้าไม่เชื่อเนี่ยตามผมมาดูข้างในได้ฮะในส่วนของห้องโดยสารนะฮะท่านผู้ชมผมขออนุญาต สตาร์ทรถนะครับจะได้ test แบตเตอรี่นะฮะ test ความพร้อมของเครื่องแล้วก็ระบบปรับอากาศด้วยนะแต่ลองสตาร์ทดูฮะ นะฮะจึ๊กเดียวติดเลยนะครับนะครับแบตเตอรี่พร้อมนะฮะและคราวนี้ครับที่ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจนิดนึงเนื่องจากว่านี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะถ้าท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้อ่ะผมกดสตาร์ทอ่ะ ไม่มีอาการสั่นของเครื่องฮะ คือมันเป็นเครื่องดีเซลอ่ะปกติเครื่องดีเซลนะครับสั่นสะเทือนแรง เสียงดัง แต่เนี่ยฮะ แค่ไม่สั่นสะเทือนเลยแล้วก็เสียงนิ่งเงียบมากอ่ะเป็นเครื่องดีเซลที่ smooth ครับแล้วก็เงียบ นี่โอเคมากๆเลยปกติคนใช้เครื่องดีเซลจะรู้ครับว่ามันสั่นสะเทือนแล้วมันเสียงดังแต่ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้นะฮะที่เป็นเครื่องดีเซล กลบจุดอ่อนด้านนั้นได้ดีมากถือว่าโอเคนะฮะเรื่องเครื่องยนต์เองนี่โอเคมากเลยคราวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้องานวัสดุต่างๆบ้างนะฮะก็ด้านในก็เป็นงานหนังหมดแล้วนะ แต่เนี่ยฮะ ผมดูหมดแล้วเนี่ยและยิ่งไอ Piano Black พวกเนี้ย มันไม่มีรอยเลย <laughs> เฮ้ยเขาดูแลยังไงอ่ะเออรถเนี่ยวิ่งมา เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะ แต่มันไม่ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรตรง Piano Black พวกนี้เลยฮะวัสดุต่างๆเองก็เนี่ยมันไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักอ่ะไม่มีเลยอ่ะ เนี่ยตัวเบาะเองเนี่ยฮะท่านผู้ชม รอยนั่งยังไม่มีเลยเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเขาดูแลยังไงเดี๋ยวเจ้าของเก่าอ่ะเขาสุดยอดจริงอ่ะมันใหม่มากอ่ะ นี่คุณหมดกังวลเรื่องสภาพตัวรถได้เลยนะสำหรับคันนี้คือมันใหม่มากอ่ะต่อให้เลขไมล์เก้าหมื่นสองพันก็จริงนะแต่ถ้าคุณเข้ามาเห็นเหมือนผมนะคุณจะรู้สึกแบบ เฮ้ยมันใหม่อย่างนี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันประมาณนั้นเลยนะเรื่องวัสดุเรื่องสภาพเนี่ยครับคือดีดีมากผมใช้คำว่าดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของออปชันเองนะฮะเขาก็ให้มาเยอะเหมือนกันครับอย่างตัวหน้าจอเองเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะฮะ ทัชสกรีนได้อยู่แล้วเราอยากจะปรับแต่งตั้งค่าอะไรเราก็ทัชสกรีนได้เลยนะครับคราวนี้ครับระบบแอร์เองนะฮะเกาะตัวท็อปนะฮะนี่แยกอิสระซ้ายขวาได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่ เขามี ระบบเป่าลมนะฮะแต่ว่าอันนี้จุดสังเกตนะ สำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ไอระบบเป่าลมของเขาอ่ะไม่ใช่ลมเย็นครับแต่เป็นลมฮีเตอร์นะฮะก็ถ้าคุณเอาระบบนี้ไปใช้งานนะฮะช่วงหน้าร้อนหรือช่วงนี้ของของปีเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เปิดแล้วกันนะเอาไว้เปิดช่วงหน้าหนาวนะฮะอย่างน้อยก็เออช่วยทำให้ตัวเบาะเนี่ยมันอุ่นขึ้นได้ในช่วงหน้าหนาวนะฮะแต่ถ้าฤดูร้อนอย่าไปยุ่งกับมัน นะอันนี้เป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด เสียดายจังเขาน่าจะมีแบบระบบเป่าลมเย็นมาด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยมีฮีเตอร์มาใช้ช่วงหน้าหนาวก็ถือว่าโอเคนะฮะส่วนตัวเกียร์เองนะครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะหก speed เท่าที่ผมเล่นนะ อืมแล้วก็เล่นเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะก็ตามมาตรฐานดีนะครับส่วนบริเวณนี้เองนะครับก็จะเป็นพวกคีย์ลัดต่างๆที่ไว้ใช้ควบคุมหน้าจอนะครับรวมถึงนี่ฮะ Center Commander ด้านนี้นะฮะก็ Mazda เขาทำมาไว้สำหรับคนที่ไม่ถนัดการทัชสกรีนหรือไม่ชอบการทัชสกรีนนะเราสามารถใช้ Center Commander ตรงนี้ครับควบคุมหน้าจอแทนการทัชสกรีนได้แล้วลักษณะการควบคุมอ่ะผมบอกเลยนะว่ามันง่ายกว่าการทัชสกรีนหน้าจออีก นะครับเพราะลักษณะตัว Center Commander ตรงนี้ครับเราสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะฮะเราสามารถโยกขึ้นโยกลงได้นะฮะกดลงไปก็ได้เหมือนกัน นะฮะลักษณะ feel การใช้เนี่ยเหมือนกับว่าเอ้ยเรามีเมาส์คอมพิวเตอร์ในรถเลยอะอะไร feel ประมาณนั้นเลยนะฮะมันใช้งานง่าย จริงๆเออมันใช้งานง่ายกว่าการ touch screen อีกก็ใครที่ไม่ถนัด touch screen นะฮะเราก็มาใช้ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ครับพวกฟังก์ชันต่างๆเนี่ยโหมดการขับขี่เนื่องจากว่าเขาเป็นเครื่องดีเซลนะฮะเขาจะไม่มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับอันนี้ก็เสียดายเหมือนกันแต่เข้าใจได้ครับเพราะว่าตัวเครื่องยนต์ที่เขาให้มาคือมันแรงอยู่แล้ว แล้วมันแรงเหลือๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็คราวนี้ตัวฟังก์ชันต่างๆเองก็ให้มาค่อนข้างครบเลยนะฮะเบรกมือไฟฟ้าอะไรก็มีให้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีระบบออโต้โฮให้ด้วยสำหรับระบบออโต้โฮนะฮะใครที่ไม่เคยใช้งานระบบนี้เนี่ยแล้วรถคุณมีอยู่แล้ว ผมแนะนำให้เปิดใช้งานครับเพราะว่าหนึ่งครับระบบออโต้โฮเนี่ยมันจะทำการจับเบรกให้เราอัตโนมัติเมื่อเราจอดรถนิ่งอยู่กับที่ครับมันจะมีประโยชน์เวลาเราใช้งานในเมืองครับเจอรถติดหนักๆเนี่ยไอ้ระบบเนี่ยฮะ มันช่วยทำให้เราไม่เมื่อยขานะฮะคุณนึกภาพตามผมคุณขับรถอยู่ในเมืองนะฮะรถติดนะครับเดี๋ยวเหยียบเบรกเดี๋ยวกดคันเร่งเดี๋ยวเหยียบเบรกเดี๋ยวกดคันเร่งหรือบางทีรถติดนานครับจนเราต้องกดเบรกค้างไว้เนี่ย แต่พอมีระบบออโต้โฮตรงนี้ฮะคุณไม่ต้องกดเบรกค้างนะครับตัวรถเขาจะทำการจับเบรกแทนให้ฮะมันลดอาการเมื่อยล้าขณะที่เราใช้งานในเมืองได้เป็นอย่างดีเลยนะตัวนี้และคราวนี้ครับยังไม่หมดนะครับตัวรถเองนะนอกจากว่าเขาจะมีกล้องมองหลังใช่ไหมฮะ แล้วในเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะท่านผู้ชมเราสามารถกดเลือกดูมุมอะไรได้หมดเลยนะฮะด้านข้างด้านหน้าด้านหลังคือแล้วแต่ว่าเราต้องการดูนะนะอยากดูมุมไหนเรากดเลือกได้แต่ที่พิเศษมากกว่านั้นครับตัวรถครับเขามีระบบ อาร์ ซี ที เอ ด้วยอ่านะฮะระบบนี้นะครับเวลาที่คุณถอยหลังนะครับ นอกจากจะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้แล้วเนี่ยตัวรถเขายังมีเรดาร์นะครับยิงจับสัญญาณในระยะเจ็ดเมตรเลยนะฮะเวลาคุณถอยหลังนะครับอย่างเช่นผมจอดอยู่ในปั๊มนะฮะผมกำลังถอยเลยผมก็เกียร์ถอยหลังเรียบร้อยนะฮะภาพขึ้นเซ็นเซอร์ทำงานระหว่างนี้ครับ ถ้ามีรถวิ่งสวนไปสวนมา ตัวรถเขาจะแจ้งเตือนครับเตือนทั้งเสียงเตือนทั้งภาพเลยนะว่าระหว่างที่เราถอยอยู่เนี่ยเฮ้ยมันมีรถวิ่งตัดผ่านอยู่นะโปรดใช้ความระมัดระวังในการถอยหลังเพิ่มมากขึ้นระบบนี้ดีมากอะปกติแค่มีกล้องถอยหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์ผมว่าพอเพียงแล้วนะแต่พอเขามีระบบ อาร์ ซี ที เอ มาเพิ่มให้อ่ะคือแบบ step ความปลอดภัยคือมันกระโดดไปอีกหนึ่งขั้น อันนี้ถือว่าใช้ได้โอเคมากเลยนะผมอยากให้รถในประเทศไทยทุกคันทุกยี่ห้อมีระบบนี้ฮะเพราะมันเออมันปลอดภัยจริงระบบ อาร์ ซี ที เอ อะฮะก็เข้าใจอยู่ครับว่าระบบพวกนี้มันจะอยู่กับพวกรถรุ่นแพงๆแต่ณตอนนี้ครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่คุณได้ฟังก์ชันคือ top สุดของเขาแล้วอ่ะเป็นอะไรที่คุ้มเกินคุ้มแล้วนะฮะจบในเรื่องของออปชันแล้วก็ระบบต่างๆความปลอดภัยของตัวรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูพวกฟังก์ชันอื่นๆเล็กน้อยมั่งนะฮะตัวกระจกเองนะครับก็เป็นออโต้สี่บานเลยนะฮะฝั่งผมนะครับฝั่งประตูซ้ายแล้วก็ด้านหลังอีกสองบานคือออโต้หมดเลยนะกระจกนะครับ แล้วก็การปรับกระจกเองการพับกระจกเองทุกอย่างเป็นอ๋อไฟฟ้าหมดเลยครับนี่ตัวเบาะนี่ไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะคราวนี้ครับเรามาดูเซ็ตพวงมาลัยบ้างนะฮะ โอ้เนื้องานดี เนื้องานดีเลยนะฮะ เออเป็นงานหนังนะครับ แล้วก็รอยตะเข็บอะไรพวกนี้คือมันมันเก็บงานมาดีมากอะ ใช้ได้นะ โอเคนะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฝั่งซ้ายเองเนี่ยก็ไว้ควบคุม จอตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนเพลงนะครับ รับสายวางสายอะไรพวกนี้จะเป็นคีย์ลัด ทางพวงมาลัยฝั่งซ้ายหมดเลยนะฮะ ส่วนด้านขวาครับ อันนี้น่าสนใจ ตัวรถมีระบบ Cruise Control นะฮะ แต่เป็นระบบ Adaptive Cruise Control ครับ ซึ่งชื่อเรียกของทาง Mazda เนี่ยเขาเรียกระบบนี้ว่า Mazda Radar Cruise Control ครับ หลักการทำงานคือเหมือน Cruise Control เลยฮะ เอาไว้ควบคุมความเร็วของตัวรถตามที่เราตั้งไว้ครับ อย่างเช่น ผมตั้งความเร็วไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมฮะ อ่า ผมเปิด Cruise Control ปุ๊บ ผมปล่อยเลย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับ ตัวรถจะวิ่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ แต่พอมันเป็นระบบ Adaptive Cruise Control อะ step มันกระโดดไปอีกหนึ่งขั้นครับ เวลาผมเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับความเร็ว รถก็จะวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ แต่ถ้าระหว่างวิ่งอยู่เนี่ย มีรถอยู่ข้างหน้าฮะ แล้วรถคันข้างหน้าเขาวิ่งอยู่สัก แปดสิบอะ ตัวรถครับที่มีระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาจะลดความเร็วไปตามรถคันข้างหน้าครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ผมเซตไว้เนี่ยเขาจะลดมาเหลือ แปดสิบ ให้เท่าคันข้างหน้า เนี่ยครับระบบ Adaptive Cruise Control คือ มัน step อีกขั้นหนึ่งของ Cruise Control นะเออคือมันล้ำกว่านั่นเองนะครับ แล้วยังไม่พอเท่านั้นฮะตัวรถยังสามารถเซตระยะห่างจากคันข้างหน้าได้อีกอ่ะคุณอยากให้มันชิดหรือคุณอยากให้มันห่างเนี่ย กดได้เลยฮะตัวรถเขาจะทำการจัดการเซตระยะให้อ่ะโอ้สบาย ระบบนี้ฮะคือแบบใครใช้เป็นนะรถไปวิ่งในต่างจังหวัดอ่ะคือแบบโอ้ perfect อ่ะ นะฮะก็ถือว่า ออกแบบระบบมาได้แบบ สุดอะนะฮะสำหรับรถคันนี้ แล้วก็ตัวหน้าจอ ที เอฟ ที เองฮะก็ตามสไตล์ Mazda เลยฮะไม่ได้เน้นสีสันให้มันดูฉูดฉาดครับ แต่ มันดูแพงฮะโทนสีก็เป็นโทนปกติเลยฮะดำเทาขาวอะไรประมาณนี้ฮะเนี่ยแต่ลองดูดิ จอ ที เอฟ ที เขาดูแพงมากอ่ะอันนี้ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ระบบอื่นๆเองของทางด้านนี้ก็ไม่มีแล้วฮะน่าจะประมาณนี้นะสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ครับ อืมโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะผมดูตรงนี้ก่อนมีไฟไหม มีไฟให้ด้วยนะครับไฟสองหน้า บางคันไม่มีนะครับ แล้วก็เอ้ย แอล อี ดี เหมือนกันนะเพิ่งเห็นไฟ แอล อี ดี นะฮะ บริเวณแถวตอนหน้าเนี่ยมีช่องเก็บแว่นอะไรปกติฮะ ที่เหลือก็ฟังก์ชันอะไรก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะนะอ่ะตรงนี้ก็มีไฟเหมือนกันถือว่าใช้ได้นะโอเคเลย แล้วก็เนื้องานวัสดุเองผมให้ดูไปแล้วนะทุกอย่างคือแบบไม่มีคำว่าโทรมครับไม่มีคำว่าช้ำแน่นอนฮะอันนี้สบายใจหายห่วงได้เลยนะฟังก์ชันก็เยอะด้วย อ่ะแต่คราวนี้ครับเรามาดูแถวตอนที่สองกันสักนิดนึงนะฮะเพราะว่ารถ เอส ยู วี ครับยังไงเขาก็เน้นการโดยสารเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของแถวตอนที่สองฮะว่าสภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของแถวที่นั่งตอนที่สองครับท่านผู้ชม กว้างฮะเนี่ย ไม่ผมไม่ค่อยกังวลนะคือมันเป็นรถใหญ่ฮะเออเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งอยู่แล้วอ่ะมันเรื่องความกว้างคือมันกว้างด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะฮะเรื่องนี้คือเราใช้งานแบบหายห่วงได้เลยนะฮะแต่ที่ผมห่วงคือรถมันวิ่งมา เก้าหมื่นสองพัน นะเพราะฉะนั้นเรื่องสภาพการใช้งานเองผมคิดว่ามันจะหนักนะ เนี่ยแต่พอผมมาดูแล้วเนี่ยอืมไม่มีคำว่าโทรมเลยครับ เออไม่มีคำว่าใช้งานหนักอ่ะเออสภาพดีมากอ่ะ โอเคเลยใช้ได้ นะฮะแล้วก็เรื่องระบบต่างๆเองนี่ แอร์เหมือนกับว่าเขายกแผงคอนโซลแอร์ทางตอนหน้ามาไว้ตรงนี้เลย เนี่ยคือปุ่มปรับแต่งฟังก์ชันอะไรเหมือนกันหมดเลยอ่ะผมลองเปิดก่อน เป็นดิจิตอลด้วย ถ้าให้อิสระด้านหลังซ้ายขวามาด้วยนี่คือแบบสุดอะเออแต่ให้มาแค่นี้ผมว่ามันหรูแล้วนะเออแอร์แบบนี้ฮะแล้วก็อ่ามีระบบ ฮีตเตอร์ด้วยเหมือนกันนะฮะที่ตัวเบาะเหมือนด้านหน้าเลยนะฮะเอาง่ายๆนะแผงแอร์ตรงนี้เหมือนเขายกเซตแผงแอร์ด้านหน้ามาไว้ตรงนี้เลยอ่ะใช้งานค่อนข้างง่ายเลยถือว่าดีนะฮะตรงนี้เรื่องแอร์นะฮะส่วนฟังก์ชันต่างๆเองนะครับ อ๋อไม่มีม่านโอ้ถ้ามีม่านนี่ดีกว่านี้แล้วก็ส่วนที่เหลือเองนะครับสภาพเบาะก็ให้ดูไปแล้วนะคือสภาพดีอยู่นะครับดูตรงนี้นิดหนึ่ง อ่านะฮะ เฮ้ยหรูเลย มันดูเรียบๆแต่มันดูแพงดีนะฮะไอ้ที่พักแขนเนี่ยมีที่วางแก้วน้ำสองอันนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกไหม โอ้ โอ้โหนี่ฮะ เขาซ่อนช่อง ยู เอส บี นะฮะไว้ตรงนี้ฮะจ่ายไฟ สองจุดหนึ่ง เอ สองจุด เฮ้ยออกแบบดีอ่ะผมก็ว่าแล้วตอนแรกผมดูเฮ้ยทำไมมันไม่มีช่องต่อไฟตรงนี้อ๋อ Mazda เขาเก็บซ่อนไว้ตรงนี้ เฮ้ยโอเคใช้ได้ฮะแล้วก็เนื้องานวัสดุคือดูหรูเลยอ่ะ โอเคนะตรงนี้ ใช้ได้ฮะ คราวนี้ครับ แถวที่สองก็หมดไปแล้วฮะเดี๋ยวแถวสุดท้าย <laughs> นะเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งจะไม่ไปแถวที่สามก็ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูดีกว่า <laughs> นะฮะว่าเออสภาพแถวที่สามเนี่ยเป็นยังไงและนั่งได้จริงไหมอ่ะเดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันครับ สำหรับแถวที่นั่งตอนที่สามนะฮะท่านผู้ชม ใช้คำว่าเกินคาดแล้วกันนะ ปกติอะผมจับรถเจ็ดที่นั่งบ่อยนะฮะซึ่งผมจะรู้อยู่แล้วอะ คนที่ไซส์ตัวประมาณผมอย่างเงี้ย มันนั่งแถวที่สามลำบาก มันจะแน่นมันจะเบียดฮะแต่ ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ย โอ้ยที่ผมบอกเกินคาดคือ มันนั่งสบายครับมันนั่งได้เลยอะ นั่งได้จริงครับเข่าผมไม่ติดด้วยอ่ะเนี่ย เนี่ยนี่ขนาดผมเอาเบาะลงมาสุดนะเข่าผมยังไม่ติดเลยอ่ะ แบบเอ้ยมันนั่งได้เลยอ่ะนั่งไม่เบียดด้วยฮะใช้คำว่านั่งได้จริงนะครับคนผู้ใหญ่อะไรคือนั่งได้เลยนะตรงเนี้ย เฟี้ยวอ่ะ <laughs> นี่เกินคาดจริงตอนแรกก็อย่างที่บอกไว้ฮะผมคิดว่า เออมันน่าจะเบียดอ่ะมันน่าจะอึดอัด นะฮะแต่พอมานั่งจริงแล้วมันนั่งได้อ่ะโหนี่เซอร์ไพรส์มากนะฮะ ก็ โอเคเลยนะฮะแล้วก็วัสดุเองเนี่ยทุกอย่างก็ด้านหลังผมดูแล้ว มันนั่งได้จริงครับแต่ <laughs> ผมว่าไม่มีใครมานั่งเลยเพราะว่าตัวเบาะเองคือใหม่ใหม่กิ๊บเลย นะฮะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยเอ้ยโอเคนะ อืม ด้านหลังก็ประมาณนี้นะฮะถือว่าใช้ได้ใช้ได้เลยนะฮะ โอเคมากๆอ่ะคือสะพายเลยใช้คำนี้แล้วกันนะฮะอ่ะก็สำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ทั้งนี้ เดี๋ยวผมสรุปให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่า Mazda ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้ฮะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้ครับโอ้ออปชั่นนี่เหลือเฟือเลยนะฮะเยอะมากๆเลยนะฮะกับราคา แปดแสนห้าห หมื่นเก้าพัน บาทอะแต่ได้ออปชั่นที่แบบว่าคุณเล่นทั้งวันก็เล่นไม่หมดอะมันเยอะจริงๆนะฮะเรื่องออปชั่นส่วนสภาพตัวรถเองนะถ้ามีคนบอกผมว่าเฮ้ยรถคันนี้วิ่งมา สี่หมื่น ห้าหมื่น ผมเชื่อนะเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานเนี่ยผมบอกเลยนะว่าคุณหมดกังวลเรื่องการใช้งานได้เลยฮะเพราะว่าตัวเครื่องยนต์เองเนี่ยแบตเตอรี่เองนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยเนี่ยผมทดสอบให้ท่านผู้ชมดูหมดแล้วคือทุกอย่างมันใช้งานได้เหมือนใหม่อ่ะเออถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับจากราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่เหลือ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะมันหาคำว่าคุ้มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะฮะและจะยิ่งคุ้มกว่านี้อีกนะครับเพราะว่ารถคันนี้ครับท่านผู้ชมสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่งวดละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นฮะและยังไม่พอเท่านั้นครับ Big Auto เรายังจัดหนักให้อีกนะฮะเพียงแค่ท่านผู้ชมนะครับจองแล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้รับส่วนลดไปเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทครับคือมันคุ้มหลายต่อจริงๆครับสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด คันนี้ฮะส่วนตอนนี้เองนะครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปรีวิวรถยนต์มือสองคลิปถัดไปของทาง Big Auto นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของทาง Big Auto ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปรีวิวคลิปถัดไปนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ